ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นครับโอ้ยครับมาดูครับบรรยากาศช่วงเย็นเด้อ <laughs> นี่ครับบ้านศรีสมบูรณ์ ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์คือเก่าครับ โอ้ยช่วงเย็นดูครับคนเริ่มมาแล้ว โอ้ยยังกับงานยังก็มีงานกาชาดอะไรครับผม ปลากระโดดเก็บกันขึ้นเรื่อยๆครับแซวซะแซวซะมาก นู่นครับเซียนเบ็ดพี่น้องเซียนเบ็ดอยู่ฝั่งนู้นเอา คนเยอะครับช่วงเย็นนะเก็บบรรยากาศช่วงเย็นนะพี่น้อง ตลาดปลาคลึกครื้นอีกแล้วครับ ดูครับ มามามา โอ้ เขาขยายวงครับเขาขยายวง นี่
เนี่ยน้องมานร้อย
ช่วงเย็นขยายวงมาถึงนี่เลยครับผม โอ้น้องจุกน้องจุก นี่ มอมแมมเลยครับมอมแมม
มาหมดสั่ง
เอา เอาเดี๋ยวรอปลาขึ้นสักหน่อยพี่น้องคนมารอปลากันเยอะแยะเลย นี่ครับคนมารอปลากันเต็มแถวสะ
ปากเขาเอา
นะครับขายอีกแล้วครับขายอีกแล้วครับไม่ทันแล้วครับไม่ทันช่วงเย็นนี้รุนระเวียมากช่วงเย็น <laughs> เออ นี่ยายไม่กลับบ้านกลับช่องแล้วครับตั้งแต่เช้า <laughs> ยายได้ได้เท่าไรแล้ววันนี้ เออยังไม่ได้นับตังค์ยายบอกยังไม่ได้นับตังค์
ยังไม่ได้นับเงิน
<laughs> ยังไม่ได้นับเงินโอ้ยยายทั้งเช้ายันเย็นเลยพี่น้อง นี่ครับหา หาผักมารอแล้วครับนี่
นี่นี่จะเอาแกงใส่ปลาแล้ว
แกงใส่ปลาแล้วครับ
อันนี้มันต้องผัดใส่ไข่
เออช่วงนี้ช่วงนี้กินปลาไปก่อน
เห็นปลาเนาะ
เอา
ใส่ไข่ยังไง
ให้พี่น้องมาหากับข้าวกัน
พี่เป้าหน่อย
แน่ใครได้ลูกชิโด นู่นครับ มาอีกแล้วตามมาอีกแล้วนู่นนู่นนู่น เอาเอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมา เอา เอาเอา
จับอะไรตรงนี้จับไปตรงจะไขเราก่อน
กอง ปลาก็มากองเชียร์ก็มาเอา เอาโยเป็นจังไดโยเป็นจังไดพี่น้อง บรรยากาศช่วงเย็นคลึกครื้นมากครับ เออ
โอ้ตามมาเทศอันนี้ สี่ห้าโมงนะโอ้คนเต็มไปหมดเลย
ดูครับ โอ้สี่ห้าโมง <laughs> สี่ห้าโมงเมื่อกี้ผมอยู่นู้นอยู่สะพานฝั่งนู้น เป็นไงพี่วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนจากอันใหญ่มาเป็นอันเล็กแล้ว <laughs> โอ้ดูโอ้ดูดูดูเซลซ่าเซลซ่าอีกแล้วดู อู้ เอาเอานู่นยังกระโดดคือเก่าครับนู่
นู่นไปถ่ายคนเมานอนด้วย
นะมีคนเมาด้วยเหรอ
มีคนเมานอนอยู่นู่น กลับบ้านได้ไหมนั่น
โอ้เอาเอาตัวเล็ก เอาตัวเล็กเอาน้องจุกน้องจุกมาแล้วน้องจุก เอาน้องจุกเอาเอานู่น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 ทางนู่นนู่น เออโอ้ย เอานู่นแหละครับกลับบ้านแล้วแกบอกใครจะเอาอะไรก็บอกครับ แกจะเป็นแกร็บ แกจะเป็นแกร็บให้ครับรับส่ง นายเรียกนายเรียกนาย เอาเอา
ไปเจอไอ้หน่อย
นู่นนู่นไปจึงไปจึง
ได้ไหม เปิดrồiเปิดrồi ไหนเฮ้ย
ดูครับมอมแมมครับมอมโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วเป็นฝูง มาแล้วครับดูดูเออเออเออ ตายแล้วน้องวางกล้องช่วยจับเขาแล้วไม่ไหวแล้ว มาถ่ายทุกวันไม่เคยได้จับสักตัวเลยเอาเอาดูดูครับดิ ไอ้ตัวเล็กไอ้จุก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  โอ้ปรปรมาเลยว่าตุ้ยนี่นี่นี่ไอ้ตัวเล็กนี่ โอ้โอ้โอ้เอออัน เออโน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 ตากำลังตาโนโน โอ้โอ้ โอ้เอาแล้วครับเอายังไม่ได้อีกจับตั้งนานดิ โอ้ดูดูดูข้างหลังโอ้โอ้มาอีกแล้วครับ ดูกันทั้งวันไปโอ้นี่นี่มาไกลมากมาไกลมาก โอ้ เออ เอาเอา โอ้ดูดูโอ้ดูดูโอ้ดู เอาอีกแล้วเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้เลยเอาให้ดูตรงนี้เลยเอา เออ แล้วกระโดดอีกกระโดดกันจนจับกันแทบไม่ทันครับ โอ้ทางนู้นไปแล้วครับ โอ้ เอาพักเหนื่อยสักครู่ครับพักเหนื่อยสักครู่ เมื่อฮะ ดูครับทุกคน โอ้ โยครับเอาอะไรครับแกยกเอาอะไรครับนั่นโอ้ อ๋อ โยสุญญากาศ <laughs> ดูครับดูคน อ๋อดูมุมสูงอยู่ฝั่งนี้แหละครับ ดูอยู่มุมสูงอยู่ฝั่งนี้เลยอ๋อ คนเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวรอกระโดดดีครับ วันนี้มาเชียร์ปลากระโดดอย่างเดียวครับช่วงเย็น มาดูคนเยอะๆหากับคงกับข้าวกันครับ แนวเบ็ดก็เริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูโยฟากนู้นยังได้เหมือนตอนเช้าไหม นู่นครับเริ่มกระโดดอีกแล้วครับแต่กระโดดตรงกลางนู่นนู่น มาอีกแล้วเอา เอา มาครับจะกระโดดชนกล้องแล้วครับรอบนี้อยู่ตรงนี้เลยเอา <laughs> ดู
อย่าคุบกันนะเดี๋ยวหัวชนกันตกน้ำ
เสื้อ เสื้อแกมอมแมมครับ ต้องคลุกโคลนนะพี่น้องโอ้ดู
โอ้เนาะ
โอ้โหเอาแล้วครับ
โดดดีจังเลย
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ตัวเล็กมาฟังตรงนี้ดูครับเซลซะเซลซะ
โอ้ยอย่างโอ้ยคุบป้ากับพ่อถือ
เนาะ จับปลาขาวนี่ไม่ค่อยแม่นเลยนะ
ปลาขาวไม่ค่อยแม่นนะปลาช่อนนะ
เออจะเป็นแต่ปลาคอว่ะ แกบอกแกบอกจับปลาขาวจับไม่ค่อยถูกเออจะเป็นแต่ปลาคอว่ะ
ถ้าปลา ถ้าปลาคอละแน่นอนนะ
เออแน่นอนนะ
ก็อยู่หนีน้ำเนาะ
โอ
คอยก็อยู่ห้นีน้ำท่านี้เอาก็ไม่รู้อะไรเลย
เออเอาละครับ
คนมาเยอะแยะ
นั่งปัดทั้งวันครับนั่นพี่น้องปัดปัด ปัดโฟง โอ้
หัวใจกูลง
เอาเอา
เออ
โอ้
มึงอย่าล่องพอกูไม่อยากซอยมึง
ยายบอกไม่มีเวลานับตังค์ต้องนับก่อนนอนยายบอกงี้แหละ มันระวุ่นระเวียมาก ยายมันขึ้นช่วงไหนเยอะ ตอนตอนเที่ยงเที่ยงขึ้นเยอะไหมยาย
ตอนเที่ยงขึ้นเยอะ
ตอนเที่ยงขึ้นเยอะเหรอ
ไม่อยู่ทั้งวันแค่นี้
บอกว่าผมมาเช้ากับเย็น ผมมากะเช้ากับกะเย็น มีกะกับเขาด้วยครับผม ดูครับดูเฮ้ยตั้งหน้าตั้งตารอมาโดดมา โดดมา นี่ บอกแล้วให้เป็นเด็กมันสนุกอย่างนี้แหละ เป็นผู้ใหญ่มันไม่ค่อยสนุกหรอกมันคิดมากมันเครียด
เช้าไม่มาอย่างนี้เลยเช้าดิ
มันเหนื่อย เฮ้ย
แง่เลยใจคุ้ม
ไอ้นาอู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่แกมือใหม่
นู่นก็จะได้แล้วนะลูก
นานา
นู่นนู่นนู่น
โอ้ดูพี่น้อง
แง่เลย
เอะแงะเลยเขาบอกเมื่อเช้าเอะแงะเลยตัวผู้ตัวเมียฝั่งนู้นน่ะเอะแงะเลย ดักไว้แล้วครับผมจะไปถ่ายทางไหนพรุ่งนี้สองที่พร้อมกันจะไปถ่ายทางไหน
ตกข้างที่ทำ แม่รับเตียงแล้วนะเนี่ย
รับลาแต่
แม่นหรอ
พี่น้องต้องดูมุมนี้ครับอันนี้น้อยนะอันนี้น้อยนะ ก็บอกตอนสี่โมง สามโมงสี่โมงเต็มเลยมาหากับข้าวกันพอดีผมอยู่อีกฟากหนึ่ง อยู่อีก เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มกระโดดอีกแล้วมั้ง รอสักครู่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นพี่น้องเอาใคร ใครอยากดูก็ดูเนอะครับอย่าเพิ่งเบื่อแนวนี้พี่น้องช่วงนี้มันเป็นช่วง อ่า เป็นช่วงของมันเลยฮะพูดง่ายๆอ่ะ นู่นนู่นปลากดเริ่มขึ้นแล้วครับปลากด อ่าน ปลากดตัวน้อยดูดู เออ เอาเอาติดของใหญ่แล้วครับติดของใหญ่แล้ว ติดของใหญ่แล้วโอ้โห โน เออเออ ของใหญ่เท่ครับใหญ่เท่ กัดได้หนู นี่เตรียมเต้นมาได้ดีได้นี่ มาเต้นมาอีกแล้วครับมาเตรียมแล้วครับ เออ บรรยากาศช่วงเย็นพี่น้องโอ้ย โอ้โหแช่ท้ายท้ายแช่ท้ายท้ายเมืองเกลือเลยพี่น้องนี่แหละมันยังไม่เคยได้เห็นในตอนสดๆอย่างนี้เลย โอ้
เห็นตัวกันกรองมั้ง
น้อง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 บีบบีบอีกรอบหนึ่งสิบีบบีบมะนาวให้อีกรอบหนึ่งแล้ว บีบมะนาวอีกรอบหนึ่งแล้ว เข้าไปต้น
กันกัน
รูดเนี่ยนะ เออเอาหมุนหมุนตามจานแล้วเวียนหัวแล้ว พี่น้องดูเด้อครับ มาครับสดๆจากต้นเลยครับผมบรวนี
เสาเมียนกัน
่
เมียนดิ
เงียนเลยโอ้ย
โกรยนะ
อันนี้ครับพี่น้องดูเด้อครับอย่าน้ำไหลไหลตามเด้อครับน้ำน้ำน้ำเปรี้ยวจะลงแล้ว เอาจรอย จรอยฮ่าฮ่าไปมาไทยโอ้ย เขาเรียกเดี๋ยวนี้อีก
ดูมาดูมา
เอาเอาเอา เราจะตักใส่จานเลยใช่ไหมนี่ โอ้ จวดพี่น้อง ใส่จานเลยไหมโอ้ไม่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 
เต็มจานแล้วนี่
เต็มจานแล้วครับเต็มจานแล้ว พี่น้องเอ้ยเสซับเสซับ น้ำใหญ่ใหญ่น้ำใหญ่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 ใส่ไปน้ำใหญ่ใหญ่ โอ้ดูครับเออ
นี่ในถุงในรถแฮนรถ
พี่น้องเอ้ยเขาเตรียมเครื่องมาพร้อมครับทั้งปิ้งต้มย่างก้อยโอ้เอาหมดทุกอย่างแล้วครับ ว้าว
ទៅរួមក្រងហ៎ หยุดนวดเดินไปโน่นวดบันเดินสบายนู่น
บอก
บอกเคยตะกั่วเลย
มดแดงเกินไม่ทันแล้ว มดแดงเกินไม่ทันแล้วช่วงนี้ เออ
กรองเกิดไม่ทันแล้ว
พี่น้องพี่น้องเอาเอา ยอดครับบรรยากาศยามเย็น ในตัวเล็กมาแล้วโอ้ดูดู
เอาอ้วนมาแล้ว
เออแม่น้องจุกไปไหนแล้วหนีกลับบ้านแล้วมาผมเหนื่อยแล้ว
ไปหาน้องหนูนะ
เออ
แต่ว่า
เอา เริ่มกระโดดแล้วเริ่มกระโดดอีกแล้ว
โอ๊ย
จับไปบนไปครับจับไปบนไปครับ
เขี่ยไปทางนู้นแม่
โอ้ย เดี๋ยวพันพด
เย้ เอาละครับศึกสงครามกำลังจะเกิดขึ้นครับ
พอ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 
เออโอ้ดูดูขึ้นแล้ว
มึงจะเคลียร์ยังไงมันก็เข้าเหมือนเดิมมันแหละก็มันเป็นฟอง
เออไล่ปลาครับ เออเอา
ของมันเป็นฟองเนาะ
มาดูหน้าทางนี้บ้างครับ ย่าย่าปรากฏขึ้นอีกแล้วตัวที่สองครับผมเอ้ย มาถึงได้สองตัวแล้วครับ อันนี้รอซื้อปลาใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห
เอามาเงี้ยๆมา
รอซื้อปลาครับกับข้าวเย็นนี้ครับ ช่วงนี้ปลาอุดมสมบูรณ์ครับสมกับชื่อบ้านนะครับสีสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ สมบูรณ์จริงๆครับปลาเยอะมาก
สมบูรณ์สมบูรณ์เลย
ครับช่วงนี้คนได้กินปลากันเยอะคนในพื้นที่ครับ นอกพื้นที่ก็ขับรถแวะผ่านมาก็มาซื้อไปกินกันพี่น้อง
ก็ได้นะ
ไปแล้วครับพี่น้องสามกิโลครับสามกิโล แต่ปลาอันนี้ไม่มีปลาซิวอ้าวนะครับมีแต่ปลาขาวไม่ปลาขาวหัวแข็งครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวก็มีเจ้าใหม่มาอีกครับทั้งวัน <laughs> โอ้ย อะไรจะคุบกันเนี่ยเอาแล้วครับมาอีกแล้วครับ แซวสะมากครับแซวสะมากเอาเอาโอ้ นี่ครับช่องนี้เริ่มมาแล้วช่องนี้เริ่มมาอีกแล้ว เอาเอา มาอีกแล้วครับลอดช่องมาแล้วโอ้เข้าแข่งยายเลย <laughs> เอาพี่น้องใกล้ค่ำแล้วครับยายเริ่มเก็บของแล้วครับผม <laughs> เออยายจะออกกะแล้วครับ <laughs> แกจะกะไปนอนแล้ว <laughs> เช้าเช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่ เออ เนี่ยสักพักก็เดี๋ยวทีมเบ็ดทีมอะไรเขาก็จะมาลงเลยพี่น้อง อ่าหากินกันทั้งวันทั้งคืนครับสลับกันนะ มีหาเบ็ดมียกยอมีปลากระโดดเอาวานแห ใหญ่เพิ่งมาเมื่อกี้ครับนี่
มาทั้งวันเลยค่ะวันนี้ได้หลายตัวอยู่
ตัวใหญ่นะ
เออ
เริ่มเริ่มมาแล้ว
ตัวใหญ่เริ่มมาแล้วครับ
ปลาขาวอีไทย
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่พี่น้อง
นี่ครับตัวใหญ่ครับ
ไปไทยไปไทยตัวใหญ่
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับไซส์นี้ขึ้นมาอีกแล้วครับช่วงเย็น
ปลาขาวอีไทย
เริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้วครับมาอีกแล้วพี่น้อง
มืดก็ทนเอา
เออยายขอนั่งพักเหนื่อยจักหน่อยยืดเส้นยืดสายก่อน <laughs> ก่อนจะเดินทางกลับ โอ้ มีคนแซวยายเยอะนะโอ้ เออ
ดูช่องอะไรอ่ะ
พี่น้องคุบเอาเลยนี่มา กระโดดมาไกลมากอ่ะเออ
เราให้เรายังเรียกเราอีกแล้ว
นี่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  เอาเอาโค้งช่วงโค้งสุดท้ายไปเนาะโอ้โหทางนู้นระวนระเวียกแล้วดูเอาเอาเอา เอาเอาช่วงโค้งสุดท้ายก่อนครับครับก่อนจะมืดเอา เออ
พาเก้าอี้เตอร์
เฮ้ย
ถ่ายมาใจมาโปรย
กล้องนี้ถ่ายละออมัด เออ เอา
กลางบึ้บเคยรูปเองมุย
อีกแล้วตัวใหญ่มาอีกแล้ว
เอามาลองตรงนี้กันถ่ายดิ
สายนี้ก็โดนมาหลายตัวแล้วครับช่วงนี้ช่วงค่ำพี่น้อง
นี่ครับ
นี่สายนี้มาแล้ว ครุนี้ผมจองแล้วพี่น้องเออจองคนสุดท้าย โอ้โหมาเข้าหมวกวะนี่ อุปกรณ์ใหม่ครับไปใช้หมวกเลย
ใช้หมวกครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้เอาอีกแล้ว
ไม่แล้วครับ
โอ้ เอาอีกแล้วดูได้ทั้งวันผมถ่ายได้ทั้งวันแบบนี้ เออ
เอาไม่แล้วครับ
เอาเอา เออมันครับมัน สนุกมากครับ เดี๋ยวมันจะโดดมาช่องนี้แหละพี่น้องมันจะโดดมาช่องนี้แหละ เดี๋ยวค่ำๆคนมาตกปลาก็จะเยอะเรื่อยๆพี่น้อง นี่เห็นไหมนั่ง เอฟเอฟตัวนี้ก็ได้กับเขาอยู่พี่น้องเฮ้ย เริ่มเย็นก็เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเข้าแล้ว นุ่นเขาได้อะไรกันครับ
เดี๋ยวก่อนจะอันนั้นด้วยดื้อ
มาหาตัวก่อนหาตัวก่อนครับ หาตัวก่อนครับมัน มันอยู่ในฟองมันอยู่ในฟองนี่ปลาอะไรปลาอะไร ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
มาทางนี้ทำไมไปทางแพ้ไหนมัน
ปลาตะเพียนปลาใหญ่จะกระโดดช่วงเย็นช่วงดึกเขาว่างั้น นี่ไม่ได้ช่วงเที่ยงคืนนะแต่เจอพวก ปลา ปลาค่อนใหญ่ครับ พี่น้องมาแล้วครับผมโอ้ดูหน้าตาเวลาติดออกมาครับ เอ้ย
ถ่ายด้วยกินด้วย
ใครดูก็แผงเอาเองเด้อครับ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นกับแก้มแล้วกันโอ้ มึงเกระ นี่ครับเหตุผลเหตุผลที่แกไม่กลับไปนอนบ้านเพราะอย่างนี้แหละ นอนอยู่ที่กินดีอยู่ดีครับ <laughs> เออ นี่กะจะอยู่อีกกี่คืนครับผม
เอาจนน้ำลด
เอาจนน้ำลดอ่ะเออ
ลดโมบิเรียจีเลย
<laughs> พายุจะเข้าแล้วจะลดอีกไหมเนี่ย เออ บรรยากาศบ้านๆเราพี่น้องสุดยอดครับดูครับดูอันนี้ก็กระโดดกันเรื่อยๆอยู่
ไม่รู้ตามเลย
เออคนทำอะไรกิน โอ้ยแก้มกันเอาบรรยากาศช่วงเย็นก็สุดยอดนะครับ อ่านี่ครับกลิ่นไอของบ้านทุ่งบ้านนาเรา หาอยู่หากินอย่างนี้แหละพี่น้อง บอกคนรวยทำไม่ได้นะครับ <laughs> เพิ่มเพิ่มอะไรลงไปอีกแล้วโอ้เพิ่มลูกโดดครับ
นั่นแหละคนไม่รวยจัดไม่ได้นะ
อ่าไม่เอาถ่ายบ่อยไม่ได้แล้วครับน้ำลายไหล <laughs> ถ่ายนานไม่ได้น้ำลายใหญ่เอาดิครับมาดูครับคนยกฟองครับผม ยอ เออประเทศไทยไม่มีใครยกยอได้ดีเหมือนที่นี่นะครับ ฟองเข้มอ่ะ <laughs> ปลาขาวอยู่ครับ ก่อนพี่น้องพี่น้องครับเจอมังกรขึ้นจากน้ำพี่หันหลังหน่อย <laughs> โอ้มังกรขึ้นจากน้ำเลย <laughs> โอ้พญานาคโอ้ พี่น้อง เดี๋ยวสุดยอดมากเลยอ่ะ แกตกได้ปลาคาร์ฟด้วยครับเมื่อกี้เลย
นี่
<laughs> ดี เออเท่จนอ่ะ เออลายนี้เออเดี๋ยวผมขอแบบลายได้ไหม <laughs> จะไปสักด้วยโอ้ยได้หากินหมานหมานมันพี่ไงดูครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ มีทุกแนวครับมีทุกแนวครับบ้านบ้านเรา เอาพี่น้องพามาดูครับพี่แกดัก ตรงนี้ผมว่าเข้าเยอะแน่นอนอ่ะตัวผู้ตัวเมียตรงเนี้ย อุ้ย จักจะได้มาถ่ายหรือเปล่าหรอกพี่น้องทางฝายน้ำล้นนั่นก็น่าจะรอคิวกันช่วงเช้าอีกเอ้า ไม่รู้จะได้ไปทางไหนแล้วครับช่วงเช้า ลุ้นไหมโดนปลาขาวไหมโดนปลาขาวไหม ยังครับยัง นะพี่น้องเอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากกันแค่นี้แหละครับทั้งจับทั้งทำกับปงกับข้าวกินกันอุ้ย สนุกสนานนะครับบ้านๆเรา รอติดตามนะครับช่วงเช้าผมจะไปทางไหนครับผม นู้นตาเมื่อเช้าครับ <laughs> ไปที่แล้วนอนแล้วดู ร้องเพลงแล้วครับ พี่น้องยังได้ปลากระสูบอยู่ครับโอ้ปลาหมอตราบได้ปลาหมอตราบเยอะเลยครับ นี่ปลากระสูบ บ้านเจริญในทางไหน แต่กระมัน
แจกนี่หกตัว
หรือแต่กระมันบ้านเจริญเป็นไง โอ้ปลากระสูบยังได้เรื่อยๆอยู่ครับตอนกลางวัน แต่ว่าปลาใหญ่เข้าครับมันตามปลาเล็กปลากระสูบ ทิ้งท้ายพอดีครับท้ายสุดเลยเอ้านี่ เอารื้อออกมาแล้ว เพราะว่าเขาจะลงเบ็ดกันครับอันนี้เขาไว้กั้นฟองเนาะ กั้นฟองไม่เข้าจะยกยอ นะครับเพราะว่า ช่วงเย็นช่วงค่ำกะกะเย็นกะค่ำจะมาแล้วครับเบ็ดเบ็ดปรากฏจะมา เอาเขาก็มาซื้อปลากันเรื่อยๆแล้วพี่น้อง